แตนแตนแตนมาแล้ว
พอกันอีกแล้ว
ไปแอบมาแตาไซนี่
สบายดี พอกันอีกแล้วเนาะเฮา
มุ้ยกระแจหักวะดอกอันนี้ บ่ให้เข้าบ้านเด้อ
เอาแน่
<laughs> มาบ่บอกบ่ให้เข้าบ้านเด้อ สบายดีสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สาวสก๊อยเด้งงานปีใหม่มาหาอีกเดี๋ยวมาซอยง่ายอีกแล้วเบิ่งแล้วบ่เมื่อยเอง
บ่ลาบมาใหม่
<laughs> มาถามมาใหม่
รถจอดไปใส่เอาคันไหนบ่
เอาข้างในก็ได้ บ่ข้างในก็บ่ข้างนอกก็ได้มันแดดข้างในให้เราจอดดิบเดียวได้ปะ เลยจอดอันนี้ นี่อีแม่มากับเอื้อจ่อย
สบายดี
เมียเรามาวัดหน้าป่าพง ปีใหม่ไปรับมาเที่ยว
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จะได้เมื่อยบ่
โอ้ยเมื่อย
ได้ยินข่าวว่าเจ็บท้องท้องเสีย
แม่น แต่ว่าเฮ็ดมักม่วงก็อยาก
เจ็บท้องก็ยังเห็นหมกม่วงหน่อย
กำลังเป็นดอก
นี่เป็นหมากอยู่
แม่นกำลังต้นไหนเห็นบ่ดอกกำลังเต็ม ดอกม่วงกำลังคือเป็นหมากน้อยๆ มันเอามาข้างในมันงานร้ายเนาะเฮาบ่มีหมากจอดก็เลยให้พี่ได้จอดข้างนอก บูว่าน่าจะรถน่าจะพ้นอยู่มั้งเนาะพี่เนาะ พ้นอยู่ยังเหลือกวางๆ <laughs> พี่จอนนี่มาส่ง
มองข้ามผม
ไหนอะไรมาเยอะแยะ
สวัสดีครับ
<laughs> มีของมาด้วยหม้อหุงข้าวผ้าห่ม
นี่สวัสดีครับ เอาผ้าห่มหม้อหุงข้าวมากะจะไม่อยู่หลายวันแล้วเนี่ย
<laughs> จ้า
ใช่จอน
บ่ได้ซื้อน้ำมาไว้
ไม่ได้
โอ้งาน เต็มเลย อยู่พี่อีกกับบักหลายๆไหม
เนี่ย
งานดีว่าเบ้าแน่แล้วนี่แต่ก่อนที่เต็มพี่ เต็มหน้าบ้านเต็มเบิดไม่มีหมองว่า พากันมาแต่ใส่นี่สามเมนูสาม <laughs> อยากนะพี่น้อง
มานี่แหละ
หลงทางอะดิ
<laughs> พากันหลงทางไปไหนมานี่
จ้างมาหาขอผักนะคนนี้แล้ว
<laughs> มาเอาขอฝากขอเศร้าหน้ามันนะ ป้าไปเด่นนะอีแม่แป๊วเมียแป๊วแล้วอันนี้อยากให้แม่มาเด่นน้ำอยู่
ไปที่เอาของขวัญไป
ป้า ไปนั่งเด่นกินน้ำเย็นๆกัน เพราะว่าเดี๋ยว ให้จอนนี่ไปซื้อน้ำ
ต้องมีน้ำเย็นมาอยู่
อ่าเดี๋ยว
พี่งะ
มาเหรอ
นี่ตัวนี้แหละแดดบ่ว่าตัวนี้ยังทันแดดเพื่อน
ได้มา ที่เดียวให้ปะ เอาไป
อิหยัง
ซีมข้าวต้ม <laughs> นั่งเด่นอยู่ระเบียงจังเย็นร่มผ่าน อยู่เนาะอยู่ดูมันก็จะห่อนจักหน่อย
จะสั่งอะไรปะเนี่ย
<laughs> เนี่ยอุ้ยน่ะอุ้ยน่ะสงสัยนะสงสัยใครมานะเอ๋ย
เบิ่งเนี่ย
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปบนก่อนไปนั่งบนไปนั่งเด่น
ทำน้ำมันมวย
กระ ดังปูกระดังอยู่ในส่วนปูเนาะ
ทำน้ำมันมวย ครับ
เมื่อยปวด เอา
เดี๋ยวพักกันพักผ่อนนะสาวๆก็กันเสร็จงานได้แหละพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายนิดๆหน่อยๆหรือว่าสิซอยอีกวะไข่เมื่ออันนั้นซอยวะ
ซอยแล้วเว้ยซอยแล้วเว้ย โอ้ยจะหน่อยว่า
เดี๋ยวเป็นลมอีกค่อยคูดเอาอีกโอ้ปีใหม่
ขาดการขาดงานมาได้ได้เห็นว่าตัวสิยุดพาเขาไปเที่ยวกันเขาตกซอยได้
วะ
เออ
ให้เดี๋ยวก่อนที่พาไปเที่ยวหรอกนี่ตลาดนัดหน้าปากซอย
มา
ไปโดนอาหารเป็นพิษกันโอ้โห
จ้ะ เดี๋ยวสาวสก๊อยขอเฮ็ดงานกันเด้อบัดนี้ให้พี่เราพักผ่อนกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลิกงานเย็นตอนแรงๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง พากันลุยงานจู้
ใช้ได้ทางขยะ
ปวดเบิดแอวปวดเบิดตัว
ไหม ถึงมะม่วงไหม
พี่ปีใหม่จะกลับแล้วน้องไอพี่จะไปส่งพี่ปีใหม่ใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ยิ้ม
ใช่ค่ะ
ให้กล้องสวยๆหน่อยยิ้มให้กล้องสวยๆ
สวยมาก
ไปส่งอีแม่
สิไปส่งหด
วงเวียนใหญ่
เออสบายดีเด้มีผู้ไปส่ง
<laughs> แสดงเมียเพิ่นว่าพากันเรียกรถให้เนาะว่าสิเดียวให้มันตกหาโมงพอดีพักเลยกะ
นี่ก็ไปนักบ่นี่
ไปน้ำเด้เอาไปน้ำเด้นี่ บ๊ายบาย
ไม่ได้แต่ว่าของ
อาจจะอยู่กับพี่นาเนาะอยู่กับพี่นาเนาะเนี่ยอยู่กับพี่จอนนี่เอาไหม
เมื่อน้ำยาบ่
ฉันวิ่ง
เมื่อน้ำยาบ่
กลับลาวไปกับยายเลยไป
ติดได้เด้นี่
มึงเนี่ยเห็นกันมือเดียวติดเด้
มาอีกคืน
มาแล้วอีกยังเคินไง บ่ทันผ่านไปบ่ทันพอ2 ชั่วโมงติดละ
ลุงไม้อยู่ไหนเนี่ย
เอาขืนบ่ได้วะ
ไปขาไปขา
ฮัลโหลกระดังใจเด้อ
จ้า
ไก่ลุงไม้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ลุงไม้อยู่ไหนอุ้ยหาลุงไม้หรอคะ
พี่ตาลกระดัง
มาละ
ลุงไม้อยู่ไหนอ่ะ ลุงไม้
ไปกับพี่ปีใหม่ไปเมื่อกับพี่ปีใหม่ได้ไป
ลุงไก่ไก่
เอ้ยสิเมื่อแล้วเด้อ เดี๋ยวไป เอาเตรียมประเด็นเนาะ แล้วพี่บัดนี้ พี่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ โอ้ยังบ่ได้เห็นหน้าสาวสก๋อยซ้ำเพราะว่า ดูสภาพสาวสก๋อย <laughs> ถ่ายมาสักพักก็บ่ทันได้เห็นให้เห็นหน้าเห็นตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวสก๋อยบ่ได้ถ่ายคลิปลงแบบ นานได้มื้อได้วันขนาดคลิปที่ถ่ายไว้แต่โดนน่ะเพิ่งลงไปเมื่อวานนี่วันก่อน บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเนาะเฮ็ดแต่งานอุ๊ยเอิ้นก้อยก้อยจ้าเธอมา
ขอพี่ไปเก่ง
มายิ้มให้กล้องพี่ก๋อยมาบัดดีกล้องพี่ก๋อยช่วยๆก่อนเร็วๆ อ่ะเขิน เขินนะพี่น้อง พี่เสร็จแล้วค่ะ ไปส่งอีไหมจ้า จ้า
ไปดูพี่ปีนนะ
ไปขึ้นรถไปไหมไปกับพี่ก๋อยไหม
ไป
อ้าวต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านหรือจะอยู่กับพี่นาอยู่กับพี่จอนนี่ไหม
เดี๋ยวมามีก็มา
<laughs>
เดี๋ยวมามีก็
ไปส่งไอพี่ปีใหม่
เดี๋ยวมามีก็มา
กับพี่จ่อย
เดี๋ยวมามีก็มา
เดี๋ยวมามี่ก็มาไปส่งยาย ไปส่งยายก่อนปะเดี๋ยว มา
ให้เรากระป๋องไป
เกิน
แล้วก็เช็ดไปเก็บ
ไปขึ้นรถไป
ถอยก่อนก็ดิ
เอากดเลยค่ะกดเลยกดทีเดียวพอ
ถอย ถอยถอยถอยก็ดิ
อยากกดแต่ไม่กล้ากดมาเอ้ยพากดเร็วๆมาเดี๋ยวเอ้ยพากด
ให้ถอยก่อน
ให้ก่อยกดมาติละเอ้ยจะกดอันนี้มาเร็วๆเร็ววะ <laughs>
ไหนทำด้วยไหม
เอากดนี่ล่ะกดเอา ไปขึ้นรถพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่นาดุ เดี๋ยวพี่นาดุ เดี๋ยวไปส่งยายก่อน อ้าวขึ้นรถเร็ว
ไหน
อุ้ยดุแม่
มามามาขึ้นมา
ตัว
หนู มัวแต่มองมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ลืมดูน้องเลย
ถอดรองเท้าลูกแล้วก็มานั่งนี่
โอเค
ถอดเท้า
โอเค
ถอดเท้าแล้วอย่าเพิ่งมา
ได้แล้ววะ
ไป ถอยขา
<laughs> เอานะระวังนะ
ที่จอดรถแล้วเนาะเมื่อกี้ ขอเฮียแกจอด สองเอ้ยน้องทำรายการ เออ ติดสาวสก๊อยมากหลานสาวอย่างว่านะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
เลี้ยงมาตั้งแต่ออกมา3 วัน เดี๋ยวก็เรียกแม่จ๋อยเดี๋ยวก็เรียกก๋อยเดี๋ยวก็เรียกเตี้ย
อยู่เป็นไงแม่จ๋อยจ๋า
<laughs>
มาส่งอีแม่แล้วก็ถ้าจอดรถไปนอกความรู้อีมองจอด
อืม
ดูใบยะนางเพื่อน
แกงหน่อไม้เหรอ
เก็บใบยะนางเออเก็บเพื่อได้แกงไง
อืมเออ
เพื่อได้แกง
วันนี้พาหลานเที่ยว
เฮ้ย พ่อแม่บ่อยู่ คนพ่อแม่บ่อยู่
แม่ก็เป็นไข้หวัดใหญ่ พ่อก็ไม่สบาย
มาสบายมาอย่างขวัญอะไร
อืม ตัวน้อยๆนี่ก็ไม่สบายอยู่เหมือนกัน <laughs> หลบรถหน่อยค่ะหลบรถหน่อยค่ะ
แล้วก็256
อ้าวไปเร็ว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 อ่า
มากินนม
โอ้ตัวเล็กๆนี่เดินเก่งกันนะเนี่ย เดินเดินจะมาถึงนี่เลย
นะ เออตัวนี้หน่อยที่ยังเก่งแต่ว่า
เออ เออ
นี่หน่อยนึงที่ยังเก่งแต่ว่า
เออ อุ้ยมีแมวเหมียวด้วย
นี่สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้านุ่นเร็วสวัสดีค่ะน้านุ่นสวย
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว โอ้ดึงกางเกงสวัสดีค่ะก่อนลูก
เออดึงกางเกงโชว์
เก่ง
สวัสดีค่ะ
เก่งเข้าวินเหรอ
เฮ้ย
ใครมา
สับเป็นจำบ่ได้ถ้าเป็นจำบ่ได้
อันนั้นเหมียวเหมียว
เล่นไม่ได้นะเหมียวอ่ะ
เหมียวได้ไม่ได้
เอาไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ใบยะนะ
อ๋อ
มึงนี่ก็สิว่าแต่กูมักอย่างเดียวนี่นะ
ทงทงเดี๋ยวก้อยทงเสื้อผ้าอยู่หั่นเด้อเอามานับจะว่าให้อีเมียมา
อืม
ทง
โอ้ยเอามาทำไมถุงงาน
อ๋อ
ก้อยเอาให้แม่ถือ
คอยแล้วว่าเขาของเพิ่น
มันหนา
มันยังคือมาหนักแต่มันมาหอน
บอ
ซ้ำ
เว้ยข่อยกระเพราแห้งน้ำเขามันมอเตอร์ไซค์ดีวะ
ใส่เด้อ
โอ้ยข่อยนึกว่าเสือของเพิ่นนะ
แกงมามาอีกก็จะว่ามาเจอ
เอออย่าลืมเด้อค่ะกับ
ทุกงานเฮาเออ
มึงก็อย่าลืมนะ
อืม
เออทุกงานเอางานนี่แม่ทูมาเด้อ
อืม อืม
เอ๊ะ
มาแกงข้าว
อะไรอ่ะอะไร นี่อะไรเขาเรียกอะไร หวี
ของหวาน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอ้า
เอาเพื่อไปตลาดไทยนั่นแหละ
เอ้า
มัดกันทีนะเออไอ้เนี่ยโอ้เอาไปเอาไว้ไป
ก๋อย อ๋อตกใจนึกว่าตังหายอีกแล้ว
เออเอาไว้ไปตลาด
เอาอีเด็กพี่จ๋า
พี่ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เนาะเออ
อะไรเหรอ
กระตังเมื่อกี้จับอ้าวทำไมเหลืออยู่100เดียวเงินตั้งเยอะแยะไปไหนหมดวะ
โอ้เดี๋ยวตังหายอีกค่ะ
น่าจะอยู่ในกระเป๋านั่นแหละตอนฟักเสร็จพี่ก็ใส่กระเป๋าเนาะ
ได้ไหม
ใช่ไหม
เหรอ
ไปสิจ้ากับพี่รู้มาได้เดียวอะไรระวังตังหายอีกเด้อ
อืม
ได้หลอบเลยได้ผีกับตังน่ะ
ว่าไปจอดรถที่ไหน
นู่นข้างหน้า
อยู่นอกเลย
เออนานมันจอดได้มันจอดได้ลนแต่ว่าเขาจอด
บอกเฮียแล้ว
เออเขาจอด
เออจอดหนาวหลานหนาหลานเนี่ย เดี๋ยวนั้นที่ว่าคนนี้นะเก็บ
อืม
เลยไปหน่อยหนึ่งนะเลยซอยแปดไปหน่อยหนึ่ง มาทางนี้
ซื้ออาหารสำเร็จมากินใช่ปะ
นี่นะซื้อต้มซื้อนี่
ซื้ออาหารสำเร็จมากินนะ
อ๋อซอยที่เขามานี่บ่
แม่น
เออ
อืม
คุณน่ะ คือสิม่วนให้โอ้เฮ็ดผู้ว่าเว้ยผู้ว่ามาหา ผู้ว่าน้อยมาหาผู้สาว นะ นั่นน่ะนั่นน่ะเด่น
ได้แต่ผู้บ่าวเนาะ
หัวแล้วหลุด
ผู้ว่าหน่อย
ฮะ ซื้อไอ้ที่พี่ส่งเอิญที่หนูส่งไปให้พี่นั่นแหละ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พักผ่อนกัน พอเพิ่นก็เดินทางมาแต่ระยองก็เดินทางมาเลยแต่ก็เดินทางต่ออีก
นอนพักนอนพักนอนมือ
แซ่บแห้งวะล่ะแซ่บบ่
จะเดิน ทางอย่างเดียวเนาะ
แซ่บบ่ บอกว่าแซ่บหลาย แซ่บแห้ง กินแต่ขนมแห้งไออยู่สบาย เดี๋ยวเรากินข้าวกัน
หนูก็ซื้อที่หนูส่งไปให้พี่นั่นแหละ
ไหนไอพี่ mini heart ก่อน mini heart ให้ยายก่อนนี่ทางนี้ยายอยู่ทางนี้
เออเอาจุ๊บจุ๊บใบเนี่ยจุ๊บใบนะ
แน
ว้ายบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายนะนุ่นด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายยายโอ้โห
่ เออ
กลับเลยเด้อพวกเก่า
เออ
แล้วเจอกันบ้านอาทิตย์
คนนั้นมากคนนั้นจะมาเอาทุ่ง
เออทุ่งทางเกือบ
อืม
มันนักๆมันให้อีแม่หิวมากคนคือว่าเขาพวกเพิ่นเขาบ่ได้สังเกต
ก็คือว่า อีหยังคือว่าหนักๆวะ
มาอันนี้พี่ฮิวเองจับหลาน
อีแม่ก็บ่ฮู้นะว่าอันนี้นะ
แล้วก็หิวขึ้นมาแล้วก็ซื้อมาหมดเนาะ
คือว่าตักนักๆมันเออ
มาทุ่งถือละ
ไป
อืม
เมื่อเฮาบัดนี้
อืม
ไปฟิวไป
ไปบ๊ายบายไป
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับ เฮามานั่งเล่นแป๊บ